ตัวนี้โค้ดรวมนะคะ Heavy Winter Coat นะคะ Heavy Winter Coat เอ่อกระสอบกระสอบ สามพันเก้าร้อย พี่โค้ดรวมตัวนี้กระสอบ สามพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้เราเราเคลียร์หนักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่รายการนี้นะคะเราเคลียร์หนักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระสอบ สามพันเก้าร้อย รีวิวขอไข่ หนึ่งเก้าค่ะแล้วก็กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่ง กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่ง นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้า สามพันเก้าร้อย บาทค่ะรายการนี้นะคะเอ่อมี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 อ่าตัวนี้มีเจ็ดกระสอบอันนี้มีเยอะหน่อยมีเยอะหน่อยเออเอาให้พี่ๆได้ขายกันช่วงหน้าหนาวนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะแม่ค่ะ รายการนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายการนี้คือลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันเป็นรหัสที่เอ่อเราไม่ได้เอาเข้ามาแล้วค่ะรหัสนี้นะคะเราไม่ได้เอาเข้ามาแล้ว นี่นะคะเป็นโค้ดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระวังล้มนะน้ำหนักร้อยโลเป็นโค้ดรายการเดียวเลยที่น้ำหนักร้อยโลเพราะส่วนใหญ่แล้วโค้ดทุกรายการเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอ่า วาย ซี คิกสุนะคะก็น้ำหนักจะอยู่แค่แปดสิบโลนะคะจะอยู่แค่แปดสิบโล ตัวนี้เป็นโค้ดโค้ดของญี่ปุ่นโค้ดของญี่ปุ่น รวมอ่ะมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รวมชายรวมหญิงเป็น ทรงประมาณคลุมสะโพกอ่ะแล้วก็เป็นทรงเสื้อทรงเสื้อที่มันไม่ได้ยาวเกินไปอะค่ะเออเป็นเป็นโค้ทสั้นประมาณนั้นนะเออเป็นโค้ทสั้นประมาณนั้น Heavy Winter Coat นะคะรายการนี้เราเคลียร์หนักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามพันเก้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าแม่
ลดเยอะมาก
โละจริงๆค่ะมาเอาไปได้เลยขอไข่หนึ่งเก้าสำหรับกระสอบนี้แล้วก็กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่ง พิมพ์รหัสได้เลยนะคะ
แบรนด์ก็มีนะครับ
มีบุคคลข้างใน
โดยรวมแล้วผ้าใหม่นะลูกค้า ผ้าใหม่สะอาดมาก นิ่มนิ่ม
รีดกระสอบละหกร้อยค่ะพี่ มีทเวตเตอร์สเวตเตอร์ใช่ไหมคะสเวตเตอร์ใช่ไหมพี่ทเวตเตอร์ไหมคะสเวตเตอร์ใช่ไหมคะสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood มีค่ะพี่ รีดกระสอบละหกร้อยค่ะพี่
บางตัวก็ไม่ได้หนักลูกค้าดูครับ
คอกลมมีค่ะสเวตเตอร์คอกลม ห้าพันเก้าร้อย หกพัน หกพันสองร้อย หกพันห้าร้อย มีหลายราคาเลยค่ะอ่ะมาดูรายการนี้กันต่อค่ะ
มือชมได้ผ้าใหม่ลูกค้า มีแต่ให้ตัวนี้
ดูต่อเนื่องค่ะพี่ดูต่อเนื่องค่ะ งานสวยใหม่สะอาดทุกรายการที่เรานำมาโละเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด เอ ทั้งหมดค่ะใครที่ซื้อได้ซื้อเก็บขายงานพวกนี้อยู่แล้วนะคะจัดไปได้เลยเพราะรายการพวกนี้หลังจากที่เราโละแล้วจะไม่มีตู้ใหม่เข้ามาแล้วนะคะต่อให้ตู้เข้ามาก็จะไม่มีรายการเหล่านี้แล้วค่ะ ขอไข่หนึ่งเก้าสำหรับกระสอบนี้ค่ะแม่ใครสนใจพิมพ์ได้เลยนะคะต้องการให้รีดค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
สวยมาก เป็นตัวครบ
อยากได้แจ็คเก็ตยีนชายแบรนด์เกรด เอ แบรนด์อะไรเอ่ยแบรนด์ล้วนๆเลยใช่ไหมถ้าแบรนด์ล้วนๆไม่มีค่ะกระสอบจะเป็นงานรวมแบรนด์จ้ะ อืมงานนุ่มนิ่ม ดูต่อเนื่องนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราต้องรีบความเรื่อยแต่เราเราต้องรีบ <laughs> อ่าพี่ถาวรทักบ้านฟ้าได้เลยค่ะพี่ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์จ้ะ เออลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะรายการนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะแม่ใครสนใจพิมพ์มาได้เลยนะ สนใจพิมพ์มาได้เลย ใครขายงานหนาวเน้นงานหนาวนะคะจัดไปจัดไปจัดไปเอ้ยอะไรนะพี่เออ เบสบอลใช่ไหมทรงเบสบอลเออทรงเบสบอล ใช่ใช่เขาเรียกเขาเรียกเสื้อเสื้อ flight เสื้อ flight เสื้อ flight นี่นะฟิล์ม ฟิล์ม กระสอบนี้ขอไข่หนึ่งเก้านะคะลูกค้าพิมพ์ได้เลยจ้ะ กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่งจ้ะ บางตัวมันก็ไม่ใช่งานหนาเกินไปนะเนี่ยเนาะเนาะ อืม หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อยากได้รายการไหนทักมาได้เลย ดับเบิลยู ซี พี สามพันเก้าเหลือพันห้า ขอไข่หนึ่งเก้า
ตอนนี้ขอการจ้างนะครับ
กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่งค่ะ กระสอบใหม่ เจ พี หนึ่งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราดูด้านล่างนะคะ
ใหม่มาก
อืม ผ้าแบบใหม่มากอะ กระสอบเกรด เอ ทุกรายการเลยพี่ที่เอามาจัดให้
นี่ด้วย อันนี้นับจำนวน ไม่ต้องทำ
ถึงกับสำลักเลยทีเดียว <laughs> อ่ะขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะลูกค้าอ่ะพี่พี่ไม่ต้องก่อนเลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะคะ